สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับกับรายการ Forex Free for You นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือ เอ็ม ที โฟร์ เช่นเคยนะครับหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าทำไมผมช่วงนี้ลงคลิปแนะนำเครื่องมือเยอะนะครับ ยังมีหลายๆท่านนะครับที่เทรด Forex อยู่นะครับ แล้วยังไม่มี กลยุทธ์การเทรดยังไม่มีเครื่องมือในการเทรดนะครับหรือยังไม่มีรูปแบบการเทรด นะครับเพื่อช่วยในการออกออเดอร์นะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าจะแนะนำเครื่องมือให้ทุกท่านได้นำไปใช้งานกันฟรีๆนะครับแล้วก็ จะแนะนำวิธีการใช้งานวิธีการเซตนะครับแล้วก็จะสอดแทรกกลยุทธ์ การเทรดของเครื่องมือนั้นๆเข้าไปด้วยนะครับผมก็สามารถนำไป adapt ไปปรับใช้เป็นกลยุทธ์ระบบเทรดของตัวเองได้นะครับ อ่ะนะครับเครื่องมือก็ไปดาวน์โหลดได้ใน Telegram Group นะครับผมเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็ลากวางเรียบร้อยนะครับอันนี้มันคืออะไรนะครับจะเป็น เส้น เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ตัดกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับการดูมันดูไม่ยุ่งยากนะครับดูง่ายเลยนะครับดูง่ายมากไม่งงไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะดูยังไงแล้วจะเข้าออเดอร์ยังไงให้แม่นยำที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สองจุดนี้นะครับผมวาดให้ก่อนนะครับ อันนี้จุด buy นะครับจุด buy อันนี้จุด sell นะครับอ่านะครับ ย้อนกลับอ่ะ อันนี้ sell อันนี้ buy นะครับ S E L L นะครับอันนี้ buy B U Y อ่ะนะครับ ดูยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราดูเส้นสีน้ำเงินครับผมเส้นสีน้ำเงินเส้นสีน้ำเงินนะครับถ้าเกิดมันอยู่ด้านบนนะครับวิ่งลงมาเรื่อยๆแล้วมันตัดเส้นสีเขียวนะครับตัดเส้นสีแดงนะครับแล้วช้อนมาอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้คือการ buy นะครับ เหมือนเดิมครับเส้นสีน้ำเงินนะครับถ้ามันอยู่ด้านล่างนะครับวิ่งขึ้นมาตัดเขียวตัดแดงช้อน อยู่ด้านบนนะครับกลับตัวมาอยู่ด้านบนหักหัวลงอันนี้คือ sell นะครับผมอันนี้ buy sell buy คือน้ำเงินอยู่ล่างนะครับ sell คือน้ำเงินอยู่บน นะเราจะดูสามเส้นตัดกันเลยนะนะครับถ้ามันตัดกันแค่สองเส้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังจะยังไม่เข้าออเดอร์นะครับยกตัวอย่างนะครับเนี่ยถ้าน้ำเงินมันตัดเขียวลงมาอย่างเงี้ยนะครับแต่มันยังไม่ตัดแดงเลยนะครับเราก็ยังไม่เข้านะครับรอให้มันตัดเส้นแดงก่อนนะครับถึงจะเข้า sell ทีนี้นะครับ การที่เราจะดูว่าตัดขึ้น sell ตัดลงเอ้ยตัดขึ้น buy ตัดลง sell เนี่ยนะครับ มันก็จะง่ายเกินไปใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเนี่ยเอาราคาปัจจุบันเลยนะครับ น้ำเงินมันตัดอยู่ด้านล่างและครบ gap กลยุทธ์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าออเดอร์ยังไง เราจะเข้าเลยไหม เข้า buy เลยไหม หรือว่ายังนะครับ ให้เรามาดูที่อ่า day ก่อนนะครับ day ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ day มันขึ้นไหมหรือมันลงนะครับอ่า day เป็นอ่าเทรนขึ้นนะครับเนี่ย day เป็นเทรนขึ้นนะครับ สีน้ำเงินยังตีห่างออกจากสีแดงสีเขียวอยู่นะครับ ถ้ามันตีห่างอย่างเงี้ยโอเคครับ มันยังช้อนได้อีกไกลนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มันบีบ มันบีบเข้ามาใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะครับ บีบเข้ามาใกล้ๆกันอย่างเงี้ย แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ อันนี้มันยังตีห่างอยู่ โอเค คือขึ้นนะครับ ดู day เสร็จนะครับ อ่า เอช โฟร์ เป็นไงบ้างนะครับ อ่า เอช โฟร์ หักหัวขึ้นนะครับ หักหัวขึ้น ก็โอเคครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับผม ดู day ดูอ่า เอช โฟร์ กลับมาดู เอช วัน นะครับ เอช วัน เนี่ยแน่นอนนะครับ สัญญาณมันบอกให้ buy นะครับ แต่ทีนี้เราจะ buy ยังไงให้แม่นที่สุด อย่างแรกนะครับที่ผมจะแนะนำคือให้เอา Auto Fibo เข้ามาช่วยนะครับ Auto Fibo เราก็จะได้เห็นโซนซื้อนะครับ ว่าเราจะซื้อตรงไหนหรือว่าโซน support แนวรับนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าให้รอมันย่อมาช่วงไหนถึงจะเข้า buy นะครับ หรือนะครับมาดูที่ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า เราใส่ Auto Fibo หรือว่า Support โซน Support แนวรับนะครับยกตัวอย่างผมจะให้มันย่อมาถึงโซนนี้นะครับเนี่ยย่อมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้า buy นะครับเนี่ยให้มันลงมาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เข้า buy นะครับ ทั้งที่ถามว่า buy ได้เลยไหมนะครับ ก็ buy ได้เลยนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่านะครับ การออกออเดอร์ทุกครั้งนะครับ ไม่ควรเทรดตามน้ำนะครับ หรือไม่ ควรเข้าราคาที่เสียเปรียบตลาดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ buy นะครับ ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ buy อย่าเข้าตามน้ำให้เข้าราคาที่ต่ำที่สุดแล้วค่อยเข้า buy นะครับ ถ้าเราจะเข้า sell นะครับ อย่าเข้าราคาที่ต่ำสุดหรือเข้าตามน้ำให้เข้าราคาที่สูงสุดนะครับ เพื่ออะไรเพื่อความได้เปรียบของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบตลาดนะครับ ให้เข้าออเดอร์ที่จุดที่สวยที่สุดนะครับ โดยการย่อ time frame ลงมานะครับ คือถามว่าเข้าได้เลยไหมก็เข้าได้ครับ ถ้าท่านคิดว่ามันจะไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ไปนะครับ เรารอได้ก็ควรจะรอนะครับ เพื่อได้ออเดอร์ที่สวยที่สุดนะครับ เพื่อได้ออเดอร์ที่ได้เปรียบตลาดมากที่สุดนะครับผม อ่ะนะครับ ผมจะตีให้ดูนะครับ ผมอาจจะรอให้มันย่อมาถึงโซนนี้นะครับ เนี่ย ย่อมาถึงช่วงนี้นะครับ เนี่ย ย่อมาช่วงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนสี ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ เป็น สีสว่างสว่าง อ่ะ ให้มันย่อมาถึงโซนนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะเข้าบายนะครับ ผมก็จะเข้าบาย ในโซนนี้นะครับ ผมจะเข้าบายในโซนนี้นะครับ รอมันย่อลงมานะครับ แล้วผมก็จะเข้าบายนะครับผม แล้วก็ถามว่าบายได้เลยได้ไหมก็บายเลยได้ครับ เหมือนที่ผมแนะนำนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยว่ากราฟมันจะไปหรือยัง ถ้ามันยังไม่ไปนะครับ รอได้ก็ควรจะรอนะครับ เพื่อได้จุดราคาที่สวยที่สุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะโอเค โอเคครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับ เส้นสีน้ำเงินอยู่ด้านบน ตัดเขียวตัดแดงขึ้นไปแล้วมาอยู่ด้านบนนะครับ คือเข้าเซลล์หักหัวลง อ่า การ บายนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ อยู่ด้านล่างก็คือตัดจากเขียวตัดจากแดงมา แล้วอยู่ด้านล่างช้อนขึ้นข้างบนนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ บาย โซนนี้เซลล์นะครับ แล้วก็อีกตรงนี้นะครับ ที่กำลังจะบายนะครับ รอให้กราฟมันเด้งลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ท่านชอบนะครับ แนวนี้นะครับ ผมจะเอาเครื่องมือมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเครื่องมือใหม่ๆ ก็จะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ